เดือนพฤษภาคมนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ก็จะได้เห็นนะคะสำหรับเที่ยวบินสายประวัติศาสตร์ที่จะเริ่มต้นขึ้นระหว่างกรุงริยาดมาที่กรุงเทพมหานครโดยสายการบินแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียได้ประกาศแล้วนะคะว่าเตรียมที่จะให้บริการในการเดินทางมาประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของการปรับความสัมพันธ์ทางการทูตให้กลับสู่ระดับปกติและเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสอง ปีค่ะซึ่งเกิดขึ้นได้หลังจากที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียนะคะจากนี้ไปนอกจากเรื่องของการเดินทางก็จะได้เห็นการทำงานของแรงงานไทยที่จะได้เปิดโอกาสเข้าไปในซาอุดิอาระเบียมากยิ่งขึ้นรวมถึงการค้าการลงทุนระหว่างกันค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
ยี่สิบห้า มกราคม นายกรัฐมนตรีเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติคิงคาลิดกรุงริยาดซาอุดิอาระเบีย โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดริยาดรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ และนายกเทศมนตรีกรุงริยาดให้การต้อนรับ จากนั้นมีพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ ณ พระราชวังอัลยามามะ พร้อมเข้าเฝ้ามกุฎราชกุมารโมฮัมหมัดบินซัลมาบินอับดุลอาซิซอัลซาอุดแห่งซาอุดิอาระเบีย ทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันว่าทิ้งความขัดแย้งไว้เบื้องหลัง เปิดศักราชใหม่ความสัมพันธ์สองชาติ สำนักข่าวซาอุดิอาระเบีย รายงานแถลงการร่วมของสองฝ่าย ระบุว่านายกรัฐมนตรีของไทย แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ช่วงที่เกิดเหตุการณ์สังหารนักการทูตซาอุดิอาระเบีย สี่ คน เหตุการณ์ขโมยเพชรซาอุ และคดีอุ้มหายนักธุรกิจโมฮัมหมัดอารูไวลี นายกรัฐมนตรีย้ำ หากมีหลักฐานเพิ่มเติม ไทยพร้อมที่จะดำเนินการตามกระบวนการ ย้ำความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ทางการทูตซาอุดิอาระเบียในไทย การเจรจาสองฝ่ายนำไปสู่ข้อสรุปการปรับความสัมพันธ์ทางการทูตสู่ระดับปกติ
วันนี้เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ เป็นวันแห่งการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ก็จะเป็นประโยชน์ร่วมกันสำหรับทั้งสองประเทศ ทั้งในมิติทางด้านการเมือง ความมั่นคง ปลอดภัย เรื่องเศรษฐกิจและสังคม โดยไทยและซาอุดิอาระเบีย ก็จะสามารถช่วยสนับสนุนเป้าหมายในการพัฒนาของกันและกัน โดยเฉพาะนโยบายเศรษฐกิจ บี ที ของไทย ซึ่งผมกำหนดเป็นวาระของชาติไปแล้วนะครับ กับวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบีย คศสองพันสามสิบ นะครับ ซึ่งมีความประสานสอดคล้องกันอยู่แล้ว
ทิ้งความขัดแย้งไว้เบื้องหลัง เดินหน้าความร่วมมือการค้าการลงทุน โดยเฉพาะความมั่นคงทางอาหาร พลังงาน สาธารณสุข และการท่องเที่ยว ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญ การฟื้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ สำหรับซาอุดิอาระเบียที่ประกาศโครงการวิสัยทัศน์ซาอุ สองพัน สามสิบ การเดินหน้าสร้างพันธมิตรในระดับนานาชาติ ท่ามกลางการประกาศนโยบายลดการพึ่งพาน้ำมัน เปิดช่องทางเศรษฐกิจที่หลากหลาย เป็นมาตรการสำคัญ นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และประธานกรรมการบริษัทอควาพาวเวอร์ บริษัทด้านพลังงานและพลังงานหมุนเวียนของซาอุดิอาระเบีย ถึงแนวโน้มการลงทุนในอนาคต แม้จะมีเวลาเยือนซาอุดิอาระเบียไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่นายกรัฐมนตรีและคณะยังได้เดินทางเยี่ยมชมเขตอัลตุรออีฟ พร้อมร่วมรำดาบ สัญลักษณ์การต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ก่อนเดินทางกลับไทยในช่วงค่ำวันเดียวกัน นายกรัฐมนตรีเดินทางไปพบปะชุมชนไทย ระบุต่อไปนี้การเดินทางของคนไทยมาซาอุดิอาระเบียจะเป็นไปอย่างสะดวกขึ้น พร้อมยืนยันรัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือคนไทยในซาอุดิอาระเบียเป็นอย่างดี กระทรวงการต่างประเทศแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนวันนี้ถึงการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบีย ย้ำไม่มีการพูดคุยถึงคดีที่เกิดขึ้นในอดีต
แต่ในการไปเยือนครั้งนี้ต้องเรียนยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการคุยกันในในเรื่อง ประเด็นที่ผ่านมานะครับ นะครับทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ได้มีการยกกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยแสดงเจตนารมณ์ที่จะมองไปข้างหน้า แล้วก็มุ่งสู่ความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตนะครับซึ่งเป็นผลประโยชน์ร่วมกันนะครับของของประเทศและประชาชนของทั้งสองฝ่าย
แม้เหตุการณ์ในอดีตจะไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยระหว่างการเยือนกระชับความสัมพันธ์สองประเทศ แต่นี่เป็นอีกครั้งที่ประเด็นเพชรซาอุ การสังหารเจ้าหน้าที่การทูต และคดีอุ้มหายนักธุรกิจซาอุดิอาระเบีย กลายเป็นประเด็นที่สื่อหลายสำนักให้ความสนใจ